บ่แล้วดอกพี่น้อง มื้อนี้ข้อยไปซื้อของอยู่ร้านอันไทยมาพี่น้อง ข้อยได้บักทุเรียนมาหน่วยหนึ่ง จะบอกว่าบักทุเรียนหน่วยนี้ได้มาฟรีเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเป็นลูกค้าประจำเพิ่น เพิ่นบอกว่า ออนนี่ บักทุเรียนมันสิเน่าแล้ว เอาไปกินซอยสันแหน่ว่าซั่น ข้อยก็เลยบอกว่ายาย ข้อยบ่มีเงินซื้อเด้ ข้อยว่าจั่งซี้ มันแพง ข้อยบ่กล้าซื้อ ข้อยว่า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาไปกินเลยพี่น้อง ข้อยได้บักทุเรียน ข้อยก็ฟ้าวแล่นมาพี่น้อง เอามาปอก เกือบบ่ได้กิน ไคแน่อยู่มันปอกง่ายพี่น้องเอ้ย ได้ของกินแล้วก็สิเอาไปให้พ่อปู่แม่ย่าวัยรุ่น เพราะว่าตอนอยู่ไทยข้อยก็กินเบื่อแล้วหั้นนะ ข้อยก็เลย อ่ะ โอเค เอาอันพูน้อยๆ แน่ๆ นี่ก็ไว้ให้ผัวกิน ไว้ให้พ่อปู่แม่ย่าวัยรุ่นกิน เพราะว่าข้อยก็กินมาแล้ว อิหยังแล้วจั่งซี้หั้นนะ ก็เลยบ่ค่อยอยากปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง มันก็บ่เละปานใด แต่เจ้าของร้านบอกว่ามันเละว่าซั่น เพิ่นก็สิได้กินหั้นล่ะว่า ก็โชคดี ก็ขอบคุณมากๆ นะที่ให้ทุเรียนมาวันนี้ ก็ดีใจจ้าพี่น้องคะ อันนี้ก็บ่ได้มาโปรโมทแต่อย่างใดนะคะ ได้ของฟรีมาก็เลยจะเอามาฝากพ่อปู่แม่ย่าวัยรุ่นข้อยหั้นนะ แกะง่ายอยู่จ้าพี่น้อง คันแม่นแกะยากๆ จั่งซี้ก็คือสิบ่ได้กินดอก เพราะว่าข้อยแกะบ่เป็น ข้อยผ่าบ่เป็น ผู้ใดให้มาเป็นหน่วยจั่งซี้บ่มีปัญญาแกะดอกจ้าพี่น้อง ก็ประมาณนี้ล่ะ ได้มาอีหยังมาแล้วเรียบร้อย ข้อยก็เอาไปให้ผัวลองซิมก่อนพี่น้อง เจ้าของก็กินไปพูเล็กๆ น้อยๆ อีหยังไป ถ้าได้ซื้อลูกนี้ก็จะประมาณเกือบ 1,000 บาทอยู่เด้จ้าพี่น้อง คันเป็นราคาไทยก็ได้ ข้อยก็เอามาให้ผัว ผัวก็ลุกปองงองขึ้นมา แม่นอีหยัง บักทุเรียนว่าซั่น มึงคือดมคักแท้ บักห่านี่ก็ได้ มึงกินมึงบ่ฮู้จักของแซ่บบ่ เดี๋ยวกูลองซิมมึงก็ได้ มึงคือหยิบเป็นตา เอ้ยเนาะ กูงึดหลาย โพดโพซะเหลือเกินเนาะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง โอ๊ย กูก็งึดมึงอยู่ดอกว่า กูก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมึง มึงกินปานของกูบ่แซ่บ ปานของกูบ่มีค่า ข้อยว่าจั่งซี้ นางบอกว่ามันคือเละแท้ แต่ก่อนน่ะคือกินแซ่บอยู่ เพิ่นให้มา มึงอย่าจ่มดูเลยว่าจั่งซี้ กินไปโลด หลังจากที่ผัวกินไปแล้วในหนึ่งค่ะพี่น้อง ในน้อยๆ เพราะว่าผัวข้อยมันบ่มัก มันก็ไปให้พ่อกับแม่กูกินซะว่าซั่น ว่ามันเป็นจั่งใดบุ ตอนแรกว่าสิหยิบไปอีก ข้อยก็เอามาให้พ่อปู่กับแม่ย่า พ่อปู่ข้อยก็หยิบไปเลยจ้าพี่น้อง คนป่วยเนาะ พอเพิ่นได้กินของหวานๆ จั่งซี้ เอา พ่อเจ้าคือเลือกพูถืกแท้ เอา อันนี้ล่ะแข็งกว่าหมู่ พ่อปู่ข้อยเพิ่นก็ลุกนั่งยาก เพิ่นก็นอนกินอย่างอร็ดอร่อยจ้าพี่น้อง ส่วนแม่ย่าข้อยนั้นบ่กิน โอเค ข้อยยกให้เบิดจานเลยจ้า กิน